สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำการสร้างความรู้เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยบรรจุภัณฑ์ ก่อนอื่นเลย เรามาสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์กันก่อน ในส่วนแรกคือความหมายของบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์เป็นสิ่งที่ใช้ห่อหุ้มสินค้าที่ใช้ในการขนส่งจากคนขายไปถึงคนซื้อ และยังเป็นสิ่งที่ใช้รองรับหรือห่อหุ้มสินค้า เพื่อป้องกันไม่ให้สินค้าเกิดความเสียหาย สำหรับหน้าที่ของบรรจุภัณฑ์นั้นมีอย่างมากมาย แต่รวมหลักๆแล้วจะมีอยู่ 4 อย่างด้วยกัน 1. บรรจุภัณฑ์ผลิตจากวัสดุที่แข็งแรง เพื่อทำหน้าที่ปกป้องสินค้า 2. บรรจุภัณฑ์ทำหน้าที่บรรจุสินค้าได้ในปริมาณที่กำหนด 3. บรรจุภัณฑ์ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกทั้งตัวผู้ผลิตและผู้บริโภค ต้องง่ายสะดวกต่อการใช้งาน 4. บรรจุภัณฑ์ทำหน้าที่สื่อให้ผู้บริโภคเข้าใจว่าเป็นสินค้าใด เห็นภาพพจน์ ทำหน้าที่เสมือนพนักงานขายที่ไร้เสียง ในส่วนต่อมาเราจะพูดถึงในเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการผลิต ซึ่งบรรจุภัณฑ์แยกตามวัสดุที่ใช้ในการผลิตได้เป็น 6 ประเภท 1. บรรจุภัณฑ์ชนิดกระดาษ เป็นบรรจุภัณฑ์ที่นิยมใช้มากที่สุด เพราะโดยส่วนมากจะเป็นกระดาษลูกฟูก กระดาษแข็ง และกระดาษเหนียว กระดาษเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงค่อนข้างต่ำ ไม่ทนต่อแรงกระแทก ขาดได้ง่าย และเปื่อยยุ่ยเมื่อถูกน้ำหรือความชื้นสูง แต่มีข้อดีคือ มีความเหมาะสมต่อการนำไปทำบรรจุภัณฑ์มากมาย คือขึ้นรูปได้ง่าย พิมพ์ลวดลายสวยงามและราคาถูก ที่สำคัญคือสามารถนำมารีไซเคิลได้ 2. บรรจุภัณฑ์ชนิดพลาสติก ปัจจุบันพลาสติกได้รับความนิยมมากและมีแนวโน้มว่าจะได้รับความนิยมมากที่สุดในอนาคต ซึ่งบรรจุภัณฑ์ชนิดพลาสติกนั้นแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ บรรจุภัณฑ์ชนิดคงรูป มีเนื้อแข็ง ทนความร้อนสูง ส่วนใหญ่ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ และบรรจุภัณฑ์พลาสติกอ่อนตัว ซึ่งจะหลอมละลายเมื่ออุณหภูมิสูง สามารถนำไปรีไซเคิลกลับมาได้ 3. บรรจุภัณฑ์ชนิดแก้ว ปัจจุบันบรรจุภัณฑ์ชนิดที่ทำมาจากแก้วนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างมากมาย แก้วเป็นวัสดุที่ดูดีมีระดับช่วยให้เกิดความรู้สึกว่าสินค้าที่บรรจุอยู่ภายในนั้นมีคุณค่า ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นวัสดุที่ไม่ทำปฏิกิริยากับสารเคมีใดๆ ทนทั้งฤทธิ์กรดด่าง ข้อเสียคือเปราะ แตกหักง่าย มีน้ำหนักมาก ต้นทุนค่อนข้างสูง และเป็นปัญหาสำหรับการขนส่งและการพกพา 4. บรรจุภัณฑ์ชนิดโลหะ ข้อดีของบรรจุภัณฑ์ชนิดโลหะคือ มีความแข็งแรง เนื้อเหนียว ทนแรงกระแทกได้ดี ทำให้การปกป้องสูง สำหรับราคานั้นจะอยู่ในระดับที่ปานกลาง ไม่ทำให้ต้นทุนของสินค้าเพิ่มสูงขึ้น เป็นปัญหาของการตลาด นอกจากนี้ยังเป็นความเงางามช่วยเพิ่มคุณภาพของสินค้าให้สูงขึ้น ข้อเสียคือผุ กร่อนง่าย ขึ้นสนิมเมื่อสัมผัสความชื้นต้องป้องกันโดยการชุบเคลือบ 5. บรรจุภัณฑ์เหล็กเคลือบดีบุก เป็นบรรจุภัณฑ์ที่แข็งแรง ป้องกันความเสียหายจากสิ่งแวดล้อม และสภาวะอากาศได้ดี การลงทุนในการผลิตไม่สูงนัก ใช้บรรจุอาหารได้ดี ปิดผนึกได้สนิท และฆ่าเชื้อด้วยความร้อน ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไม่มากนัก เนื่องจากสามารถแยกออกจากขยะด้วยแม่เหล็กได้ง่าย 6. บรรจุภัณฑ์อลูมิเนียม มักจะใช้ในรูปอลูมิเนียมเหลวหรือกระป๋อง มีน้ำหนักเบา แต่ความแข็งแรงทนทานต่อการซึมผ่านของอากาศ ก๊าซ แสง และกลิ่นรสได้ดีเยี่ยม ซึ่งนั่นทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดี เนื่องจากจะมีความเงางาม และต้นทุนค่อนข้างสูง หลังจากที่ทำความเข้าใจทั้งความหมาย หน้าที่ และวัสดุของบรรจุภัณฑ์แล้ว ในเรื่องถัดมาที่อยากเชิญชวนให้ทราบนั่นก็คือ การสร้างมูลค่าเพิ่มให้บรรจุภัณฑ์ หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า value added นั่นเอง การสร้างมูลค่าเพิ่มนั้นเป็นการเพิ่มจุดเด่นที่แตกต่างให้สินค้า อีกทั้งยังเป็นวิธีการหนึ่งที่จะสามารถช่วยเพิ่มกำไร และทำให้เกิดข้อได้เปรียบทางการตลาด หรือถ้าพูดง่ายๆว่าก็คือเหมือนกับการต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้น มีจุดเด่น ต่างจากสินค้าแบบเดียวกันในตลาด ทำให้เรามีกำไร และก็มีลูกค้าที่สนใจมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างที่เข้าใจได้ง่ายก็คือ การแปรรูปจากไข่เป็นไข่เค็ม ก็สามารถต่อยอดกับผู้บริโภคที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพราะไข่เค็มสามารถนำไปประกอบอาหารได้อย่างหลากหลายรูปแบบ เช่น การต้ม การดาว และการยำ เรามาดูวิธีการสร้างมูลค่าเพิ่มในเบื้องต้นกันเลยนะครับว่าประกอบไปด้วยวิธีอะไรบ้าง 1. การสร้างความสวยงามด้วยการออกแบบ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเราแบบง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ใจในเรื่องของบรรจุภัณฑ์มากยิ่งขึ้น 2. การสร้างความแตกต่าง เป็นการทำให้สินค้าของเราดูแปลกตาออกไป ไม่เหมือนใครเพื่อดึงดูดความสนใจตั้งแต่แรกเห็น 3. การสร้างประโยชน์ใช้สอย คือนอกจากบรรจุภัณฑ์จะช่วยป้องกันไม่ให้สินค้าเกิดความเสียหายแล้ว ยังต้องมีความสะดวกในการใช้งาน จะทำให้สินค้าดูมีมูลค่าขึ้นมา อย่างเช่น การผลิตซองซิปล็อกเพื่อให้สะดวกต่อการเก็บมากยิ่งขึ้น 4. การสร้างเรื่องราวของสินค้า อาจเป็นการเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่หลอมรวมมาให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์นั้นๆ จนทำให้ผู้ซื้อรู้สึกบางอย่างและเกิดการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้านั้น หรือที่เรียกว่า storytelling ที่ช่วยสร้างภาพจำให้กับสินค้านั้นนั่นเอง ในเรื่องต่อมานั้นจะเป็นเรื่องสำหรับการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้น่าสนใจ ซึ่งการออกแบบสินค้าให้น่าสนใจนั้นจะมีเทคนิคอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะครับ ในปัจจุบันมีสินค้าหลากหลายชนิดที่สามารถเพิ่มยอดขายได้ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนรูปแบบบรรจุภัณฑ์ เนื่องจากผู้ซื้อจะมองเห็นรูปลักษณ์ภายนอกเป็นอันดับแรก ซึ่งจะส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าชนิดนั้น และเทคนิคที่จะสามารถนำมาทำให้บรรจุภัณฑ์มีความน่าสนใจประกอบไปด้วย 1. มีรูปแบบที่ง่ายต่อการใช้งาน บรรจุภัณฑ์ที่ดีควรออกแบบมาเพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้ง่าย ไม่ยุ่งยาก และสามารถสื่อสารได้ชัดเจนว่าสินค้าของเราคืออะไร 2. มีสีสันโดดเด่นที่น่าสนใจ การเลือกใช้สีที่โดดเด่นก็เพื่อดึงดูดความสนใจของกลุ่มลูกค้า ซึ่งจะมีผลทำให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้น และควรคำนึงถึงความเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ที่ใช้อยู่ภายในด้วย 3. สามารถมองเห็นผลิตภัณฑ์ภายในและมีดีไซน์อย่างสร้างสรรค์ การทำช่องให้สามารถมองเห็นผลิตภัณฑ์ผ่านวัสดุใส จะช่วยให้ผู้บริโภครับทราบได้อย่างชัดเจนว่า ภายในบรรจุภัณฑ์นั้นคืออะไร นอกจากนั้นเรายังสามารถต่อยอดใส่ไอเดีย ออกแบบกราฟิกดีไซน์ให้มีความเก๋และแปลกใหม่ จะทำให้บรรจุภัณฑ์นี้ช่วยส่งเสริมตัวสินค้าได้ไม่น้อย 4. การใช้ภาพประกอบช่วยเล่าเรื่อง การใช้ภาพประกอบมาสื่อสารบนบรรจุภัณฑ์จะสามารถส่งทั้งอารมณ์และความรู้สึกไปยังผู้บริโภคได้มากกว่าการใช้ตัวอักษร และยังช่วยให้เกิดความน่าสนใจมากกว่าด้วย 5. บรรจุภัณฑ์ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั้น จะทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วย จะช่วยให้ผู้บริโภคเกิดความสนใจ และมีโอกาสที่จะเลือกซื้อสินค้าชนิดนั้นกลับบ้านได้มากกว่า 6. การนำเสนอข้อมูลที่จำเป็นให้ครบถ้วน เมื่อลูกค้าสนใจสินค้าของเราแล้ว ลูกค้ามักจะหยิบสินค้าขึ้นมาอ่านข้อมูล
ว้าว สินค้าตัวนี้ทั้งอร่อยและมีประโยชน์มากๆเลย love love
ซึ่งสิ่งที่ลูกค้าต้องการนั้นก็คือ ข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึงข้อดี จุดเด่น สรรพคุณ รวมไปถึงเครื่องหมายทางการค้าต่างๆ ที่การันตีคุณภาพ ทั้งนี้ให้เลือกข้อมูลเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น ถ้าใส่ข้อความเยอะเกินไป อาจทำให้บรรจุภัณฑ์ของเราไม่มีความน่าสนใจ ไม่มีจุดเด่น และก็ดูเยอะเกินไป 7. การสร้างภาพจำให้ลูกค้า โดยที่ลูกค้าสามารถจดจำผลิตภัณฑ์ของเราได้เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ หรือเมื่อพูดถึงชื่อแบรนด์ของเราหรือสินค้าของเรา ลูกค้าสามารถนึกถึงได้ทันที เพื่อให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้ง่าย 8. การปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยตลอดเวลา เช่นการที่เราใช้กล่องบรรจุภัณฑ์นี้มาแล้ว 1-2 ปี แล้วยอดการขายเริ่มลดลงเรื่อยๆ เราก็ควรวางแผนที่จะออกแบบบรรจุภัณฑ์ชิ้นใหม่ โดยเริ่มจากการเปลี่ยนลายกราฟิกบนกล่อง ปรับโทนสี หรือเปลี่ยนทรงกล่องที่ดูแปลกตา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้แบรนด์ของเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังเนื้อหาเรื่อง การสร้างความรู้เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยบรรจุภัณฑ์ และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่น่าสนใจ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก